สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเรียนสังคมกันนะครับ เรารีวิวตุ๊กตาไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนกันหน่อยนะคะ ครับ เป็นผู้ชายเล่มม่วงนั่นเอง แบบวัดนะครับสังคมศึกษา นั่นเอง นี่เดี๋ยว ฟังออก เดี๋ยวเราจะซูมให้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่53นะครับ53เราจะมีการเรียนการสอนยังไงเดี๋ยวเราจะซูมแป๊บหนึ่งนะครับ ซูมให้แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นกันไหมเห็นกันไหม นะครับ จะเป็นแบบนี้ให้ดูใกล้ๆ นี่ซูมได้แค่นี้นะครับ ไฟหน่อยปิดไฟ นี่จะได้เห็นได้ชัด เห็นได้ชัดกว่าเลยนะครับ พับหนังสือให้ ไม่เอา เราจะเอาไปวันไหนดี ว่า มาดูกัน เป็นยังไง อ่านกันเลยนะครับ นี่ เกี่ยวกับอาชีพนะครับ นี่ด้านอาชีพตัวอย่างอาชีพนะครับ สินค้าหรือบริการที่เกิดจากอาชีพนะครับ มีอะไรบ้าง ด้าน เศรษฐกรรมนะครับเป็นชาวไร่นะครับชาวไร่
เดี๋ยวน้องเชียร์ แกวิ่งไม่เอาไอ้นี่ให้เขานอนนั่นนะนั่นนะ ลี่อะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูทีละล็อกนะ เศรษฐกรรมนะครับเศรษฐกรรมนะครับ เศรษฐกรรมนะครับ อย่าเพิ่มแสงให้ นี่ ก็เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับ เรายกตัวอย่างเป็นชาวไร่ สินค้าหรือบริการที่ เกิดจากอาชีพนี้นะครับ ชาวไร่คือปลูกผักสวนครัวหรือแปรรูปต่างๆได้และ หรือ เก็บไว้กินได้นะครับมาดูล็อกต่อไป พาณิชยกรรมนะครับช่างไม้นั่นเอง แล้วก็ ช่างไม้คืออาชีพที่เรา ทำจากไม้นะครับ หัตถกรรม จักสานก็คืองานทำด้วยมือล้วนเลยนะครับ มือล้วนนะครับ เช่นทอผ้า ทำอะไรอย่างนี้นะครับ สานตะกร้าอย่างนี้นะครับ มาดูกันต่อ จักสานคือ ที่เราทำได้ ด้วยมือนะครับ บริการสุดท้ายนะครับ บริการ ร้านตัดผมนะครับ ร้านตัดผม คือการบริการ นะครับ บริการ ต้อน รับแขกที่มาตัดผมนะครับ มาดูข้างล่างต่อ ดูข้างล่างต่อ เพื่อนๆว่าคิด เพื่อนๆคิดว่าอาชีพต่างๆที่เราเกิดในชุมชน มีผล ดีต่อชุมชนอย่างไร ครับ มาเป็นเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยนะคะ ชุมชนมี รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ